พร้อมครับ speed action ครับ
มีเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมากในปัจจุบันก็ ซึ่งเครื่องดื่มตัวเนี้ย มันง่ายที่จะทำแล้วก็หาวัสดุได้ในพื้นที่แต่ว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าในปัจจุบันนี้เรากำลังพูดถึงการทำดีท็อกการล้างพิษตับการทำอะไรต่างๆเครื่องดื่มตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติมีสารบางตัวที่สามารถช่วยกำจัดสารพิษออกจากตับได้แล้วก็คุณสมบัติอีกด้านหนึ่งที่คนเชื่อมายาวนานก็คือสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ภูมิคุ้มกันเข้มแข็งขึ้นซึ่งมันมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับโสมเกาหลีมาก เครื่องดื่มตัวนี้ มีชื่อที่คนทั่วโลกรู้จักกันในปัจจุบันนี้ว่า kombucha แต่ไม่ได้หมายถึงประเทศเขมรนะครับกัมบุ คัมบุกอมบุเนี่ยมันเป็นชื่อของสาหร่ายชนิดหนึ่ง kombucha มันน่าสนใจตรงที่ว่านอกจากมันจะมีคุณสมบัติในเรื่องของสุขภาพแล้วเนี่ยมันยังเป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติที่น่าสนใจมากและมันน่าจะเป็นเครื่องดื่มที่เราสามารถดื่มแทนน้ำอัดลมทั่วๆไปได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินมากมายแล้วก็ไม่มีผลอันตรายต่อสุขภาพเหมือนน้ำอัดลมที่เราดื่มกันในปัจจุบันฉะนั้นวันนี้เราจะลองทำ kombucha กันซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายถูกและใครๆก็ทำได้ครับ
ភ្លៀងគង់មានថ្ងៃរាំង
วิธีการทำหัวเชื้อน้ำ kombucha ก็คือเราเอาผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นมะเฟืองมะกรูดมะนาวหรือส้มเขียวหวาน3ส่วน ผ่าแล้วก็ใส่ไปในขวดโหล แล้วก็เอาน้ำตาลใส่เข้าไป1ส่วน หลังจากนั้นก็เติมน้ำเข้าไปอีกประมาณไม่เกิน10ส่วน หลังจากนั้นก็หมักไว้ประมาณ 1-2 เดือน พอหมักได้ 1-2 เดือนแล้วเราก็แยกเอาน้ำออกจากกากเอากากทิ้งไปเอาน้ำมาตั้งไว้ อีกประมาณ 3-6 เดือนก็จะเกิดวุ้นขึ้นมาเหนือผิวน้ำวุ้นตัวนี้จะหนาขึ้นหนาขึ้นตัวนี้คือหัวเชื้อ kombucha ที่เราต้องการ พอเราได้ตัวแม่ kombucha แล้วเราก็มาต้มน้ำชาชาดำจะให้รสชาติที่ดีที่สุดเราต้มน้ำชาเสร็จถ้าเราอยากใส่สมุนไพรอะไรลงไปเราก็สามารถใส่ลงไปได้ ต้มให้เดือดแล้วก็ได้ รสชาติได้สีได้กลิ่นตามที่ต้องการแล้วแล้วก็กรองเอาแต่น้ำออกมาแล้วก็ผสมน้ำตาลลงไปประมาณ1กิโลต่อน้ำชาประมาณ4ลิตร แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายปล่อยไว้ให้เย็น หลังจากนั้นเราก็ตักเอาแม่ kombucha ที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยมาหย่อนลงไปในขวดโหลแล้วก็ปิดฝาไว้ไม่ให้ปิดสนิทคือให้อากาศออกได้ หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้อย่างน้อยๆ7วันเราก็เริ่มดื่มได้ กัมบูชา เป็นสิ่งที่คนดื่มมาเพื่อ ล้างพิษตับแล้วก็เพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นการนำจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปสู่ระบบทางเดินอาหารของเราอีกครั้งหนึ่ง ของดีๆอย่างนี้ทำได้ไม่ยาก เครื่องดื่มที่มีรสชาติเยี่ยมแต่ทำได้ง่ายๆชีวิตต้องง่ายถ้ามันยากแสดงว่ามันผิด กัมบูชา โอ้ สุดยอด
ยังครับพี่
โอ้ อร่อยที่สุดเลยอ่ะ
ขออีกทีครับพี่
ជ្រុំយំក្នុងបេះដូងស្ងួតទាំងខ្លួនខ្សោះរៀងព្រៃ។